สวัสดีครับทุกคนพบกับลุงเอจากช่อง Uncle A นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาตอบข้อสงสัย เอฟ ซี นะครับ ที่ถามผมเรื่องกระสุน blank gun คืออะไรนะครับ นี่นะครับผม ตากล้องครับเห็นไหมครับ กระสุน blank gun นะครับ คือกระสุนที่ไม่มีหัวกระสุน เป็นตะกั่วหรือ หัวเคลือบทองแดงแบบนี้นะครับ แต่เขาเนี่ยภายในเนี่ยจะมีเฉพาะดินปืนแล้วก็พลาสติกหุ้มหัวไว้นะครับ ซึ่ง อย่างในคลิปก่อนๆนะครับ ที่ผมได้ได้ทำเอาไว้นะครับ แต่สำหรับท่านที่ยังไม่เคยเห็นนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะมาคุยกันใหม่ในคลิปนี้นะครับ กระสุน blank gun เนี่ยถ้าเราเอายิงจ่อๆนะครับผมยิงเป้ากระดาษ สมมุติว่ากระดาษ น้ำตาลนะครับ มีความหนานิดนึงนะครับผม ออยู่ประมาณประมาณนี้ กระดาษสามารถเป็นรูโบได้นะครับ ถ้าผมไม่ลืมนะ ผมจะเอาภาพเก่าๆมาแปะไว้ให้ท่านได้เห็นนะครับ สามารถเป็นรูรูโบได้ แต่ถ้าเกิดว่าเอาไว้ระยะห่างประมาณนี้ หรือเมตรนึงเนี่ยจะไม่ไม่มีผลต่อเป้าหมายนะครับ แต่ว่าจะมีประกายไฟมีดินปืน ไปติดเป้าแล้วอาจเป็นรูเล็กๆนะครับผม ซึ่งก็มีความอันตรายระดับหนึ่งแล้วกันเนาะอ่า ถ้าพูดถึงกระสุน blank gun นะครับ เมื่อก่อนนะครับ สามารถนำไปใช้ในเชิงกีฬานะครับ เขาจะมีอาวุธปืน เปิดกีฬาการแข่งขัน ยิงขึ้นฟ้า อ่าหลายท่านบอกโอ้ยิงขึ้นฟ้า เดี๋ยวหัวกระสุนไป โดนสิ่งที่ไม่ต้องการ หรือร้ายแรงกว่านั้นอาจจะโดน คนอะไรได้นะครับ ฉะนั้นนะครับผมเขาจึงมีการประดิษฐ์หัวกระสุน blank gun นะครับ เกิดขึ้นมานะครับผมซึ่งมันจะมีแต่เสียงนะครับ มีแต่เสียง เมื่อยิงออกไปแล้วปุ๊บ ยิงขึ้นฟ้าแบบนี้อ่ามันก็ไม่มีอันตรายต่อคนมีแต่เสียงนะครับ หรือ เอาไว้ปล่อยตัวนักกีฬาแข่งขันนะครับ นักกีฬาวิ่งอะไรประมาณนี้ ซึ่งนักกีฬาวิ่งเขาจะฟังเสียงปืนนะครับ เปิดเพื่อเป็นการเปิดจุดสตาร์ทนะครับ หรือว่าในการสตาร์ทวิ่งออกตัวประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ปลอกกระสุน blank gun นะครับ ซึ่งเมื่อที่ผมได้ยิงไปแล้วนะครับ อันนี้คือยิงไปแล้วนะครับผมแตกต่างจากของที่ไม่ได้ยิงเนาะเนี่ยเอามาเรียงกันให้เห็นชัดๆนะครับอ่าเอามาเรียงทั้งสามนัดอย่างนี้เลย นี่นะครับ อันนี้คือใช้แล้วนะครับ ไม่มีหัวกระสุนนะครับ ไม่มีหัวพลาสติกนะครับ ไม่มีหัวพลาสติก แล้วก็ จอกแก๊ปเขานะครับ นี่ อันนี้คือผ่านการใช้งานแล้วยิงมาแล้วนะครับ มีเข็มแทงชนวน พุ่งไปแล้ว แต่พวกนี้ของใหม่นะครับ ยัง ยังไม่ได้ใช้งาน เนี่ย ก็ ประโยชน์ของเขานะครับ ผม ยังสามารถนะครับ นำไป ฝึกซ้อมกับปืนจริงได้นะครับ ฝึกซ้อมยังไงเอ่ย ฝึกซ้อมแบบนี้ครับ ปลอกกระสุน blank gun เขาจะมีความมนนะครับ ไม่เหมือนปลอกกระสุน ทั่วไปที่ใช้แล้วนะครับ เขาจะไม่มีความมน แต่ตัวนี้ของผมเนี่ย ผมเอาไปใส่กาวเนาะ เอาไว้ฝึกซ้อม เรียกว่าลูกดัมมี่นะครับ เรียกว่าลูกดัมมี่ แต่ลูกดัมมี่เดี๋ยวผมจะมาคุยกันนี้อีกทีนึงนะครับ เรามาคุยตัวนี้กันให้เสร็จก่อน ผมบรรจุไปแบบนี้นะครับ ไว้ฝึกซ้อม ตัวนี้ปืนปลอดภัยนะครับ ไม่มีกระสุนในรังเพลิงนะครับผม ชี้ไปทางในสนามนะครับ ปลอดภัยเนาะ ก็ผมเอาไว้ฝึกบรรจุนะครับ ขึ้นลำ ก็คือใช้งานง่ายเหมือนปืน มีกระสุนจริงปกตินะครับ แต่ว่าปลอดภัยตรงที่ว่าไม่มีเสียงดังแล้วแหละ เพราะว่า กระสุนนี้ผ่านการใช้งานแล้วนะครับ ผมก็ฝึกลั่นไกอย่างนี้ เห็นไหมครับ คือเป็นการ save ตัวปืนของเรานะครับ เข็มแทงชนวนพุ่ง ไม่ได้พุ่งฟรีนะครับผม พุ่งไปแล้วปุ๊บโดน โดนท้าย ท้ายกระสุนนะหรือเรียกว่าจอกแก๊ปนะครับ ก็เป็นการ save ตัวปืนของเราเหมือนกับการใช้ลูก dummy นะครับผมเหมือนกับการใช้ลูก dummy ในการ save เข็มแทง ในการ save เข็มแทงชนวน นะครับ ก็ไว้ฝึกซ้อมได้นะฮะถ้าผมไม่เอาออกผมก็ซ้อม dry fire นะครับ dry fire ก็คือการยิงแห้งนะครับอ่า ผมก็ซ้อมอย่างเงี้ยไปได้เรื่อยๆนะครับ ฝึกจัดศูนย์ลั่นไกนะครับ หรือ ผมจะเอาไว้ฝึก ขึ้นลำไปเรื่อยๆ อย่างนี้ แล้วก็นัดต่อไปยิงนะครับผม นัดต่อไปยิง แบบเนี้ย ก็ได้นะครับผม คือเป็นในเมื่อเราใช้แล้วก็ใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ ใช้ให้เกิดประโยชน์ได้เรื่อยๆ ฉะนั้นนะครับ กระสุน blank gun เนี่ย มีประโยชน์อย่างอย่างตัวผมเนี่ยใช้ยอมรับว่าคุ้มค่ามาก แล้ว เอฟ ซี บางท่านก็ถามว่า ราคาล่ะ เท่าไหร่ ตอบได้เลยนะครับ ว่าบอกจำนวนตัวเลขไม่ได้นะครับ เพราะแหล่งที่มา แต่ละที่ไม่เหมือนกันเนาะ แต่บอกได้เลยว่าแพงกว่ากระสุนซ้อมนะครับ แพงกว่าหน่อยนึงนะครับ ถ้าท่านจะซ้อมยิงปืนก็ใช้กระสุนซ้อมหัวตะกั่วดีกว่านะครับ หรืออยากจะให้เรียกอีกชื่อหนึ่งนะครับ ที่ เขารณรงค์ให้เรียกชื่อกระสุนนี้ใหม่นะครับ ว่าเป็นกระสุนจริงหัวตะกั่วนะครับ เพราะว่าอำนาจการทำลายล้างหยุดยั้งเนี่ยก็คือกระสุนจริงนี่แหละนะครับ โอเคสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์สำหรับท่านไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอขอบคุณครับ บ๊ายบาย